นมัตถุรัตนตยัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเจริญพรท่านจิรุต สุภาวิบูลย์ผลท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี รักษาราชการแทนท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ตลอดทั้งศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคน ขอเชิญท่านทั้งหลายวางมือลงนะครับ อาตมาขอเวลาสัก พอสมควรแต่ไม่นานหรอก เพราะว่าอาตมาพระคุณเจ้าก็ เดินมาตั้งแต่เช้า ถามว่าหิวไหมก็ คงจะหิวพอสมควร แต่ว่าก็ถือว่า พระคุณเจ้าก็มาฝึกนะ มาฝึกมาอดมาทน วันนี้เป็นวันแรก ในการประกอบพิธี ถวายภัตตาหารพระราชทานในเขตจังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วอาตมาก็มีความรู้สึกประทับใจ ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว อันนี้ต้องขออนุญาต ท่านสุชาว ทูโมสิกที่ ไปต้อนรับตั้งแต่เมื่อวานนี้ จึงถือว่าเป็นความใส่ใจ เป็นความศรัทธา ซึ่งความศรัทธานี่เป็นเบื้องต้นที่สำคัญ ความใส่ใจนี่เป็นอะไรที่ทำให้เกิดความสำเร็จ หรือว่าทำให้เกิดความเจริญ ในการกระทำอะไรก็แล้วแต่ และพี่น้องชาวสุราษฎร์ธานี ก็ให้ความเคารพ ให้ความสำคัญ ท่านผู้ใหญ่บ้านท่านกำนันส่วนราชการ ที่ได้มาร่วมในการประกอบพิธีในวันนี้ อาตมาได้กล่าวในเบื้องต้น ก่อนที่ ท่านรองผู้ว่าจะเข้ามาว่า เวลาที่เราทำอะไรเนี่ย ถ้าเราระลึกนึกถึงผู้มีพระคุณ เราก็จะมีกำลังใจ พระคุณเจ้าที่ออกจาริก สิ่งที่พระพุทธเจ้าจะสามารถ สิ่งที่พระคุณเจ้าจะสามารถ เป็นพลังให้กับการเป็นอยู่การปฏิบัติได้ ก็คือการระลึกถึงพระพุทธเจ้า ระลึกถึงพระรัตนตรัย ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านลำบากมายิ่งกว่าเรา สร้างบารมีมาไม่รู้เท่าไหร่ มีความเพียบพร้อมสมบูรณ์ ในความเป็นอยู่เป็นกษัตริย์ แต่ว่าท่านยอมสละได้ ออกจากวังได้ออกจากความสุขทางโลกได้ เพื่อที่จะแสวงหา สิ่งที่มีค่ากว่าวัตถุภายนอกแสวงหาสิ่งที่มี เกียรติยศชื่อเสียงหรือว่าอะไรต่างๆที่คิดว่าดีที่สุด ในโลกียสุข แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ ไม่เที่ยง มีความสุขซ่อนอยู่ ไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นได้ พระเจ้ามองเห็นภัยของชีวิต แล้วก็มีพระมหากรุณาธิคุณ สละความสุขทางโลกออกบวช จนสามารถที่จะตรัสรู้ธรรม ฉะนั้นพระคุณเจ้าเวลาเราเดินธุดงค์เนี่ย เวลาเรามีความทุกข์ หรือเวลาเราเห็นญาติโยมหรือว่าใครที่เขาสำเร็จที่เขาเจริญ ว่าเหมือนเราไม่มีกับเขาไม่ได้อย่างเขา ก็ให้เราได้คิดถึงพระพุทธเจ้า ว่าพระพุทธเจ้านี่มีขนาดไหน ยังสละได้ แล้วทำไมเราจะสละไม่ได้ แล้วทำไมเราจะยังมา อะไรอาวรณ์อยู่กับสิ่งเหล่านั้น เพราะว่าฐานะของพวกเรานี่ คือว่าเป็นฐานะที่ประเสริฐ สาธุโขปปชา บวชดีที่สุด เพราะว่าการบวชเนี่ยเป็นการละบาป เป็นการสร้างกุศล แล้วก็จะนำตนไปสู่ความพ้นทุกข์ที่สุดถ้าเราเดินตามรอยบาท เราเดินตามรอยธรรม อันนี้จึงเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญ เวลาเราคิดถึงพุทธเจ้าเราก็จะได้แบบ ทำใจได้ เวลาเราไม่ได้เวลาเราไม่มี เราก็จะได้คิดว่าพุทธเจ้ามีท่านยังสละได้แล้วเราจะไปหวังอะไรอยากได้อะไร เพราะสิ่งเหล่านั้นไม่ได้มีคุณค่าเท่ากับธรรม ถึงแม้ว่าจะจำเป็นถึงแม้ว่าจะสำคัญ แต่ว่าธรรมะคำสอนที่จะนำเราให้เกิดความสุขนำเราไปสู่ความพ้นทุกข์เนี่ยอันนี้สำคัญที่สุด แล้วเวลาที่เราทุกข์ยากลำบาก ก็ให้เราได้คิดถึงพุทธเจ้า พุทธเจ้าเป็นกษัตริย์ อยู่สบายกินสบาย แต่มาอุ้มบาตรขอทานถ้าพูดภาษาทางโลกนะ ภาษาในความเป็นพระเรียกว่าบิณฑบาต แต่ภาษาทางโลกเขาก็มองว่าเหมือนพระเนี่ยมาขอทาน คืออาศัยชาวบ้าน เคยกินสบายอยู่สบายนอนในวัง แต่ว่าต้องมาอุ้มบาตร มาอุ้มบาตรขอไปตามบ้าน ได้อาหารบ้างไม่ได้บ้างอาหารดีบ้างอาหารไม่ดีบ้าง นอนในป่านอนในเขา บำเพ็ญทุกขกิริยา เวลาที่เราไปอินเดียนะครับเส้นทางที่เราเดินธุดงค์ จากราชคฤห์ มาดงคสิริ จนไปถึงพุทธคยา เป็นเส้นทางที่เราได้เห็นว่า พุทธเจ้าท่านอยู่อย่างไรทุกข์อย่างไรลำบากอย่างไรบำเพ็ญทุกขกิริยา อดข้าวอดนอน จนเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด แต่พวกเราล่ะ พวกเรานี่สบายมากนะครับ ทั้งในส่วนที่เราได้รับ โปรดจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถวายภัตตาหารพระราชทานทางคุณแม่ด็อกเตอร์ ซึ่งถือว่าได้ภาวนาอุปถัมภ์ตลอดเส้นทาง ทุกจังหวัดพี่น้อง หรือว่าหลายท่านที่มาจากหลายที่ ถวายน้ำปานะถวายอาหารสิ่งของอะไรต่างๆจะหาว่าแบบดีขนาดไหน ดีมาก ดีกว่าแบบพุทธเจ้าออกบวชใหม่ๆพุทธเจ้าออกบวชใหม่ๆเนี่ยไม่มีรถส่งน้ำปานะ ไม่ได้มีใครมาถวายอาหารอะไรที่สมบูรณ์นะครับ อุ้มบาตรขอทานชาวบ้านเขา บำเพ็ญทุกขกิริยาแบบเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด พอเราทุกข์เราลำบากเนี่ย ถ้าเราคิดถึงพุทธเจ้าเราก็จะมีกำลังใจว่าโอ้พุทธเจ้าเนี่ยทุกข์กว่าเราลำบากกว่าเรา แม้จะตรัสรู้แล้ว ที่ผมพูดเมื่อกี้ว่าพุทธเจ้าเดินไปที่พาราณสีเนี่ย11 วัน เกือบ300 กิโล เดินไปทำไม ไปเทศให้คน5 คนฟัง พวกเราในโยมนั่งอยู่ที่นี่เท่าไหร่ เป็นร้อย พุทธเจ้าเดินไปเทศให้คน5 คนฟังคือใคร ปัญจวัคคีย์ทั้ง5แล้วไม่ได้มีกันเทศไม่ได้มีใครแบบ จะมาถวายอะไรโน่นนี่อะไร ไปด้วยพระมหากรุณาธิคุณ ไปเทศโปรดคน5 คนเดินไปเกือบ300 กิโล ฉะนั้นเราทั้งหลายเนี่ย เวลาที่เราทำหน้าที่เนี่ยเราต้องตอกย้ำตนเองนะครับ เพราะส่วนหนึ่งเนี่ยเราเป็นพุทธสาวก อย่าให้มันสบายเกินพุทธเจ้าอย่าให้มันสบายเกินความเป็นพระ แล้วก็ให้เราได้สำนึกว่าเราอาศัยชาวบ้าน ชาวบ้านเขาก็ไม่ใช่ว่าบางทีจะร่ำจะรวยจะมั่งจะมีมาก บางคนก็ต้องทำงานหาเงิน ดูแลครอบครัวภรรยา แต่ละคนก็มีความทุกข์ มีเงินร่ำรวยก็ไม่ใช่ว่าเขาจะมีความสุขทุกคน มีฐานะตำแหน่งหน้าที่สูงๆก็ไม่ใช่ว่าจะมีความสุขทุกคน ทุกคนมีปัญหามีความทุกข์อะไรอะไรหลายอย่างที่บางทีเราไม่รู้กับเขาหรอก คนรวยนอนร้องไห้ กินไม่ได้นอนไม่หลับ คนมีตำแหน่งสูงๆมีความเครียด ในเรื่องการจัดการบริหารคนบริหารงาน ทั้งหัวหน้าทั้งลูกน้อง อะไรต่างๆคือทุกคนก็มีความทุกข์ ต้องรับผิดชอบตนเองดูแลตนเองแล้วเราก็อาศัยโยม ทำอย่างไรเราจะไม่ให้โยมลำบากกับเราจนเกินไป ทำอย่างไรจะให้โยมได้คุณค่าได้ประโยชน์ อันนี้เราต้องตอกย้ำตนเองให้มากๆเพื่อไม่ให้เราเป็นหนี้โยม ในการที่เราได้บริโภค และไม่ได้ให้เป็นบาปเป็นกรรมกับเรา ที่เราอาศัยชาวบ้านแล้วเราไม่ปฏิบัติไม่ขัดเกลาตนเอง เราก็จะกลายเป็นหนี้เขา พระเจ้าตรัสรู้แล้วก็ไม่ได้อยู่แบบสบายนะครับเดินจากแคว้นสู่แคว้นจากเมืองสู่เมืองไปโปรด ผู้ที่มีความทุกข์ จนถึงวาระสุดท้าย พระพุทธเจ้าได้ปรินิพพาน พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้เอาแบบ เกียรติยศชื่อเสียงเอกลาภอะไรต่างๆในส่วนที่จะไปติด พระพุทธเจ้ายังมีธรรมะคำสอนที่มีคุณค่า ให้พวกเราได้ประพฤติตามปฏิบัติตาม ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ยเวลาทุกข์เวลาลำบากก็คิดถึงพุทธเจ้าตอกย้ำความสำนึกในความเป็นพระ ที่จะต้องมีศีล ในการที่ต้องสำรวมระวังงามในเบื้องต้นด้วยศีลงามในท่ามกลางด้วยสมาธิงามในที่สุดด้วยปัญญา ตอกย้ำความสำนึกในการเป็นผู้อาศัยชาวบ้าน ญาติโยมไม่ใช่พ่อเราไม่ใช่แม่เราไม่รู้จักเรามาก่อนด้วย เราไม่ได้มีบุญคุณอะไรกับเขา แต่เขามาใส่บาตรเขามาทำบุญ บางทีเขาแย่งจากแบบครอบครัว บางทีบางครั้ง เขาก็ต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเขา ถ้าเขาไม่มีศรัทธาถ้าเขาไม่อยากได้บุญและเราไม่มีบุญ ไม่มีธรรมะที่จะให้เขาเนี่ยเราก็จะเป็นหนี้เขา ญาติโยมก็น่าสงสารนะเศรษฐกิจทุกวันนี้มันไม่เหมือนเดิมแต่พวกเราทั้งหลายจึงต้อง ให้เกิดคุณค่าให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดอันนี้คือหน้าที่ของเรา ส่วนญาติโยมทั้งหลาย วันนี้พวกเราได้มาเป็นผู้แทนพระองค์ส่วนหนึ่งเราก็ตั้งใจอยู่แล้ว พระองค์ถือว่าเป็นผู้ที่มีบุญบารมีมาก การที่จะเกิดเป็นพระมหากษัตริย์ ไม่ใช่ว่าจะเกิดมาด้วยความง่ายดาย ถ้าไม่มีบุญไม่มีบารมีที่สะสมมา การที่จะเกิดมาเป็นพระมหากษัตริย์ได้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะ เป็นได้ง่ายๆแต่ท่านเป็นด้วยอะไร สิ่งที่ท่านได้ทำให้พวกเราเห็นนี่ อันนี้เป็นแบบอย่างเลยนะ โดยเฉพาะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่มีพระมหากรุณาธิคุณแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทยเป็นอย่างยิ่ง จนมาถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจ สิ่งที่พระองค์ได้ทำในการ บำบัดทุกข์บำรุงสุขหรือว่ามีพระมหากรุณาธิคุณแก่พระสงฆ์นิกร อันนี้พวกเราทั้งหลายจะต้องสำนึก ในการตอบแทนคุณแผ่นดิน ไม่ว่าจะเป็นส่วนข้าราชการที่เราได้รับ อะไรต่างๆจากแผ่นดิน ในการที่เราได้อยู่ได้กินได้อาศัยอะไรต่างๆทุกอย่าง ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ยเวลาเราแบบมีปัญหาเวลาเรามีความทุกข์โน่นนี่ให้เราคิดถึงท่าน ท่านเหนื่อยกว่าเราขนาดไหนลำบากกว่าเราขนาดไหน ในการที่จะดูแลพระสงฆ์นิกร ทุกภาคทุกที่น้ำท่วมไฟไหม้เหตุการณ์อะไรต่างๆซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นแบบเป็นอย่างให้กับพวกเรา แล้วพระองค์ก็ยังนะ ให้โอกาสพวกเรา ให้โอกาสพวกเราได้มาร่วมในการสร้างบุญด้วย ท่านทั้งหลายจะมาด้วยความเต็มใจหรือว่ามาด้วยความไม่เต็มใจอันนี้ต้องขออภัย หรือจะยังไงก็แล้วแต่ละ แต่ท่านได้รู้ว่าสิ่งที่ท่านได้ทำนี่อันนี้คือเป็นบุญ เป็นสิ่งที่มีคุณค่ากับจิตใจเรา ที่เราจะได้เป็นที่พึ่ง หน้าที่ของชีวิตที่เราต้องรับผิดชอบจิตใจดวงวิญญาณที่เราจะต้องเดินทางในวัฏสงสารหน้าที่ในการเป็นอยู่ร่วมกันที่เราจะต้องมีธรรม ฉะนั้นเวลาเราระลึกนึกถึงพระองค์ก็ดีหรือว่าพระมหากษัตริย์ผู้เสียสละ ในการกอบกู้รักษาเอกราชจนให้มีความเป็นไทยและมีพุทธศาสนา เป็นสิ่งที่พวกเราได้เกิดความรักความสมัครสมานสามัคคีกันจึงเป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องสำนึก สุดท้ายทีนี้ บุคคลที่เราจะต้องระลึกถึงที่สำคัญอีกคือใครไหม พ่อเราแม่เรา เวลาเราทุกข์เรายากนี่ให้เราคิดถึงพ่อแม่ไว้ ทำไม พ่อแม่เราเนี่ยทุกข์กว่าเราลำบากกว่าเรากว่าที่จะเลี้ยงดูส่งเสียเราให้เราสำเร็จให้เราเจริญ เวลาเราสบายเราคิดถึงท่านไหม เวลาเราแบบอะไรต่างๆทำไม่ดีให้ท่านเสียอกเสียใจเราคิดถึงท่านไหม ดังนั้นขอพวกเราได้ตอกย้ำสำนึกถึงผู้มีพระคุณ พระคุณเจ้าคิดถึงพุทธเจ้าให้มากๆคิดถึงพระรัตนตรัยให้มากๆเราจะได้เป็นพุทธสาวกที่ดีแล้วก็ให้ตอกย้ำสำนึกในการตอบแทนบุญคุณข้าวน้ำญาติโยมให้มากๆเพราะนั่นคือสิ่งที่จะมาเป็นเลือดเป็นเนื้อที่เราฉันเข้าไปกลายเป็นเลือดกลายเป็นเนื้อแสดงว่าญาติโยมเนี่ยเป็นผู้มีหุ้นส่วนในชีวิตเรา ที่เราได้อาศัยข้าวน้ำอาหารและเราต้องทำตน ให้เป็นผู้สมควรแก่การให้ทานอย่าทำตนเป็นผู้ที่จะนำพาซึ่งความเสื่อมทำลายศาสนาโดยที่พระพุทธเจ้าครูอาจารย์ท่านทำมาดีแล้วแต่เราไม่รักษาแต่เราไม่ปฏิบัติอันนี้จึงเป็นส่วนหนึ่งที่ควรตอกย้ำในความเป็นพระของพวกเรา และพวกเราทั้งหลายในนามพระสงฆ์นิกรก็ขอพวกเราได้ตอกย้ำสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่มีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกภาคส่วน และ สุดท้าย ท่านมองไปถึงที่บ้านที่พ่อที่แม่ท่านอยู่ยังไงทุกข์ยังไงลำบากยังไงวันนี้ท่านมาทำบุญกับพระแต่ถ้าท่านปล่อยให้พ่อแม่ท่านลำบากปล่อยให้พ่อแม่ท่านเดือดร้อนอาตมาก็มีความรู้สึกที่ไม่ดีนะเหมือนเอาเปรียบพ่อแม่ท่าน ฉะนั้นถ้าท่านยังมีพ่อมีแม่กลับไปดูแลพ่อแม่ ท่านอยู่ยังไงกินยังไง ให้ท่านได้มีความสุขหรือว่าให้ท่านแบบมีกำลังใจ ที่ท่านได้มีลูกหรือเรา คือเราที่เหมือนกับเป็นผู้มีความสำนึกมีความกตัญญู ท้ายที่สุดนี้ขอพวกเราได้ตั้งจิตอธิษฐาน บุญใดกุศลใดที่เกิดขึ้น ขอพวกเราได้อธิษฐานจิตส่งบุญนี้ถึงผู้มีพระคุณทั้งหลาย คุณบิดามารดาปู่ย่าตายาย บรรพบุรุษบรรพชนตลอดทั้งเทวาอารักษ์ เจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยล่วงเกินประมาทพลาดพลั้ง เปรตเปรตชนสรรพสัตว์ทั้งหลายเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตาย ขอทุกท่านทุกตนทุกจิตทุกวิญญาณจงได้รับรู้อนุโมทนาในบุญในกุศลในครั้งนี้หากท่านมีความทุกข์ขอให้พ้นจากความทุกข์หากท่านมีความสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ขอพวกเราทั้งหลายได้ตั้งจิตอธิษฐาน บุญใดกุศลใด ที่พวกเราได้ประพฤติปฏิบัติด้วยการให้ทานก็ดีรักษาศีลก็ดีภาวนาก็ดี ขอพวกเราได้น้อมจิตถวายเป็นพระราชกุศล ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวตลอดทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ขอพระองค์ทรงพระเจริญทรงพระเกษมสำราญทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนานเป็นร่มโพร่มไทรของพระสงฆ์นิกรชาวไทยตลอดกาลนานด้วยเทอญ